สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ วันนี้ผมจะมาสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว เรื่องกล่องไฟครับ นี่ครับกล่องไฟ กล่อง CDI เบส125ครับ แล้วก็ มันใช้กับแถบแม่เหล็ก กี่มิลครับผม ประมาณนั้นครับ ตัวนี้เป็นเบส125สตาร์ทมือครับ แถบแม่เหล็กก็อยู่ที่ นะครับ จะวัดให้ดูกันชัดๆเลยครับ นี่ครับ วัดออกมาแล้วปรากฏว่า38 มิลครับผม38หรือว่า37นี่ครับ38หรือว่า37หรือว่า39ก็ได้ครับผม บวกลบไม่เกิน1มิลครับ ประมาณนั้นครับกล่องมันก็จะทำงานปกติสมบูรณ์ครับ ตัวนี้38มิลนิดๆครับ มันจะใช้กับกล่อง รหัสนี้ครับ ดูครับกล่องรหัส นี่ครับ MA 071000-2380 QCC 38ครับผมนี่ครับ ตัวนี้ครับ แถบกลางนะครับแถวกลางนะครับ ก็คือรหัสให้ดูที่รหัสครับ รหัสตัวนี้ครับ ตัวกลางตัวสุดท้ายนี่ครับ ตัวขาวหรือว่าตัวขาวบนหรือว่ากลางครับ ตัวกลางครับ QCC 38ครับผม สีจะ38 36 37 39ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้รหัสตัวนี้ครับ QCC ครับ ดูรหัสตัวนี้ครับ QCC ครับผม ข้างบนก็ตัวสีส้มก็คือ 32900-20G00 ครับ ส่วนมากก็จะ รหัสตัวก็จะเป็นถ้าเป็นตัวภาษาอังกฤษครับ ก็จะเป็นเหมือนกันครับ ก็จะเป็นตัว G00 ประมาณนั้นครับ 232900-20G00 ครับเห็นไหมครับ มันก็สมมติว่ารถคนละคันครับ มันอาจจะไม่รหัสไม่เหมือนกันครับ อาจจะเพี้ยนกันนิดๆหน่อยๆครับ ผิดกันนิดๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่า ที่มันจะยืนไว้ก็คือตัว G ครับ ถ้าเป็นตัวกลางครับก็คือ MA ครับ MA แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ QCC 38นี่ครับ QCC ครับ จะเป็น36 37 39 40ก็แล้วแต่ครับผม ขอให้ตัวเนี้ยครับ QCC ครับผม รหัสมันครับ มันก็จะใช้กันได้เลยครับผม สำหรับตัวนี้ก็คือรหัส QCC จะใช้กับแถบแม่เหล็ก 38 มิลครับ38หรือว่า39มิลครับผม37 38 39ก็ได้ครับแต่ตัวนี้38นิดๆครับ นี่คือแถบแม่เหล็กของเบส125สตาร์ทมือครับผม ถามว่าถ้าเป็นของสมาร์ท จะใช้กันได้หรือเปล่าสมาร์ทนี่แถบสมาร์ทบางตัวครับ บางคันก็จะไม่เหมือนกันนะครับสมาร์ทตัวนึงบางตัวก็35 15มิลครับ15มิลก็จะใช้กับ อีกรหัสหนึ่งครับจะใช้กล่องอีกรหัสหนึ่งถามว่ากล่องตัวนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับติดแต่จะบิดไม่ขึ้นครับผม หรือบางทีก็อาจจะไม่ติดครับผม ก็คือไม่ได้ครับ ก็คือใช้กันด้วยกันได้ใส่กันได้กันได้ไหมถอดออกเอาของสมาร์ทมาใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ ถอดปั๊บเอาของสมาร์ทมาใส่ได้เลยครับ แม่เหล็กครับแม่เหล็กตัวนี้แต่ว่าเราต้องใช้ เราต้องใช้แม่กล่องไฟอีกแถวอีกรหัสหนึ่งครับผม มันถึงจะใช้กันได้ครับ อย่างตัวนี้ครับ นี่คือกล่องสมาร์ทครับผมรหัส ตัวล่างครับ พอดีมีมือเดียวครับผมจับอยู่ นี่ครับรหัสตัวล่าง รหัสตัวล่าง QAC ครับผม จะใช้กับ แถบแม่เหล็ก15มิลครับผมตัวนี้38ก็ใช้ไม่ได้ครับผมใส่ได้แต่ว่าติดได้แต่ว่าบิดไม่ขึ้นครับผมหรือว่าไม่ติดเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ก็เป็นอีก ความรู้หนึ่งที่มานำมาฝาก FC ครับผมถ้าใครได้ชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับด้วยครับ ใครจะมีคำถามอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับ ยี่ห้อรถครับหรือปัญหาของรถครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอาการไหนครับ ถ้าตอบได้รู้จริงตอบก็จะตอบให้ครับผมก่อนนอนแล้วก็ตื่นตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนครับผมผมก็จะเคลียร์ดูทุกวันครับผมดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆ FC ครับผม สำหรับคลิปนี้ นี่ครับ นี่คือ
นั่นเสียบอยู่เสาน่ะ
แม่กล่องแล้วก็แถบแม่เหล็กที่ใส่ด้วยกันครับ ต้องประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ